โอ้ทุกคนตรงนั้นนี่ปลาขยับ ใช่ปลาช่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ถ้าใช่นี่ไซส์สวยเลยนะครับทุกคน กัดอุ้ยโดนครับทุกคน อุ้ยใสสวย พุ่งออกมาใส่เหยื่อเลยครับทุกคน โอ้ยใสใหญ่ครับ โอ้ทุกคน โอ้ยกัด เหี้ย โอ้ยคนใสสวยครับ ตอนนี้น่าจะเกือบโลฮะทุกคน กัดจะอยากอย่างแก้คันจิ๋วนะครับ ตีตื้อนะครับโดนเลย เดี๋ยวสักครู่ฮะ ก็เป็นหมายนะครับมันเป็นเหมือนท้องนาน้ำท่วมขังนะครับ แล้วน้ำมันยังไม่แห้งนะทุกคน ผมเห็นมันขยับขยับอยู่แถวนั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นปลาช่อนหรือเปล่านะ ก็เลยลองตีตีตื้อๆดูครับเรียบร้อยฮะ ใส่สวยๆครับตัวนี้ ก็กัดเป็นเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วฮะทุกคนนี่ สีเขียวครับผม ใส่สวยๆเลยดูเข้าที่มุมปาก ก็ฝากกันไว้ด้วยครับผมกับปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับ เกือบโลครับตัวนี้อ้วนตับเลยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากๆครับผม